สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าว valorant กันนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วกับเอเจนต์ใหม่อย่าง VETO นอกจากนี้สกิลของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับ โดยสกิลของเขาคาดว่าจะสามารถทำลายอุปกรณ์ใดก็ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ มันจะเป็นยังไงและมีข่าวอะไรที่น่าสนใจในคลิปนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับ ติดต่องานโปรโมทโฆษณาหรือสนับสนุน FEONYX ได้ที่ onyx.influencer@gmail.com ครับ ขอกล่าวสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเอเจนต์ใหม่อย่าง VETO กันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังจะมาพูดถึง HARBOR ที่กำลังจะถูกรีเมคด้วยครับ เริ่มกันที่ HARBOR นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีปัญหามาอย่างยาวนาน แล้วก็มีสถิติที่ตกต่ำมากๆสำหรับการเล่นในโหมด Competitive หรือว่าโหมดธรรมดาเองก็ตามนะครับ ด้วยสกิลของตัว HARBOR ที่มีประโยชน์น้อยนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ปิดบังการมองเห็นของคู่ต่อสู้ แต่หลายครั้งเลยทีเดียวที่ปิดการมองเห็นของเพื่อนร่วมทีมเองซะงั้นนะครับ ทาง Riot จึงมีข่าวออกมาว่าจะทำการรีเมคนะครับตัวของ HARBOR ในเร็วๆนี้ ทุกคนอยากให้ HARBOR เนี่ยถูกรีเมคไปในทิศทางไหน หรือว่าสกิลของเขาจะเป็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปดูนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสกิล ulti หรือว่าสกิลหลายๆอย่างของ HARBOR เนี่ยมีประโยชน์อยู่นะครับ อย่างเช่น Ultimate นะครับสามารถที่จะเช็ค site ได้ หรือว่าป้องกันการดักยิงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่การ stun ของเขาเนี่ยมันอาจจะมาช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ และการบอกตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนอกจาก map ที่มันโล่งๆนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับสำหรับเรื่องของ HARBOR นะ จากที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนั่นแหละครับ มันสามารถที่จะทำลาย ability หรืออุปกรณ์ใดก็ตามของเอเจนต์ใดก็ตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ulti ของ Raze โดรนของ Sova หรือจะเป็นตัวของมีด KAY/O ก็สามารถทำลายได้นะครับ ในตัวสกิลนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจ ผมคิดว่ามันอาจจะต้องติดตั้งในจุดใดจุดหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับกล้องของ Cypher พอมีวัตถุหรืออะไรที่มันเป็นฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำลายโดยอัตโนมัตินั่นเอง ในมุมมองหรือว่าในขอบเขตที่มันเห็นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะมันสามารถที่จะทำลายได้แม้กระทั่งกำแพงของเซชนะครับ โอ้โห มันเกินไปแล้วนะครับถือว่าโกงมากๆเลยนะยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ที่น่าเศร้าที่สุดนี่ก็คือน้องวิงแมนนะครับก็โดนเหมือนกันนะครับเรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าเขาสามารถที่จะทำลายได้กี่ครั้งต่อ1แมตช์หรือ1เกมนะครับและทำลายชนิดไหนได้บ้างตัวที่เก็บมาแล้วเนี่ยสามารถทำลายได้ต่อเลยไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับเรายังไม่มีข้อมูลในจุดนี้แต่ถึงตรงนี้นะครับก็พูดได้เต็มปากเลยว่า VETO ตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยค่อนข้างที่จะขี้โกงพอสมควรนะครับถ้ามี skill นี้ในทีมของตัวเองเนี่ยนะโอ้โหมันสามารถกำจัดอันตรายไปได้เยอะเลยแหละครับ ปิดท้ายข่าวที่ 3 กันด้วย map ใหม่นะครับโหมดใหม่ของ valorant เนี่ยมันจะมีพื้นที่แคบๆให้เราสามารถที่จะไปเล่นเป็นคู่หรือเล่นแบบเดี่ยวก็ได้นะครับไม่มีการวาง spike แค่ทีมไหนฆ่าได้ 10 รอบก็ถือว่าคว้าชัยชนะในเกมเกมนั้นไปเลยครับและนี่ก็คือ footage ของ map ใหม่หรือโหมดใหม่ที่จะมานั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของ valorant ที่ผมนำมาบอกกับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ